วันนี้วันเกิดแฟนตั้งใจมาวัดหุบบอนวนารามเพื่อเจิมมือเปิดดวงเปิดทรัพย์ได้รับทรัพย์รับโชคกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหญิงแอปพากินพาเที่ยวด้วยจ้ากดถูกใจคลิปนี้และกดติดตามช่องหญิงแอปพากินพาเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณค่ะตอนนี้อยู่ที่วัดหุบบอนวนารามนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนสายมูทุกคนวันนี้หญิงแอปจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับวัดหุบบอนวนารามซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีกันค่ะที่วัดแห่งนี้นะคะนอกจากจะรวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้มากมายให้ประชาชนได้มากราบสักการบูชากันแล้วนะคะที่วัดแห่งนี้ยังมีอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่สายมูเตรูไม่ควรพลาดเลยค่ะนั้นก็คือการเจิมมือณจินดามณีใหญ่พระสังเรียกทรัพย์
นะคะ ก็ให้เรากราบไหว้ขอพรองค์ท่านก่อน ซึ่ง องค์ท่านเนี่ยก็จะขดตัวอยู่รอบถ้ำนะคะ ซึ่งเป็นถ้ำสมบัติ ให้เราเดินเข้าไปขอพรในบริเวณถ้ำสมบัติได้เลย ซึ่งที่พื้นเนี่ยก็จะมีลูกศรให้เราเดินตาม โดยเริ่มที่ลูกศรสีแดงนะคะ ซึ่งจะเดินวนเป็นเลข 8 หรือเครื่องหมาย infinity ซึ่งแปลว่าไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ เวลาเราเดินเราก็อธิษฐานขอพรให้เปิดดวงเปิดทรัพย์ ได้รับทรัพย์รับโชคแบบไม่มีที่สิ้นสุดกันเลยค่ะ หลังจากออกจากถ้ำมหาสมบัติแล้วนะ
แล้วนะคะก็จะเป็นจุดให้ไหว้พระทำบุญประจำวันเกิดของเราซึ่งที่นี่ก็จะมีจุดให้เติมน้ำมันตะเกียงกันด้วยเพื่อเป็นเคล็ดลับในการเปิดทางเปิดแสงสว่างในการที่เราจะมาเจิมมือกันในวันนี้ขึ้นชื่อเรื่องเจิมมือการเจิมมือ1 ใน 5 อันดับในประเทศเป็นมนต์จินดาอาภาสังเรียกทรัพย์เดี๋ยวเราจะไปเข้าคิวรอเจิมมือกันนะคะ หลังจากที่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดหุบบอนวนารามทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปเจิมมือกับพระอาจารย์ในโบสถ์เรมาแต่เช้าไม่ต้องต่อแถวเพราะผู้คนยังไม่เยอะซึ่งวันนี้เป็นกรณีพิเศษที่ได้เจิมมือในโบสถ์วันนี้ท้องฟ้าพรมน้ำมนต์ให้เราด้วยจ้าการเจิมมือของวัดหุบบอนวนารามนะคะจะเป็นการเจิมมือณจินดามณีใหญ่พระสังเรียกทรัพย์เพื่อเปิดดวงโภคทรัพย์เปิดทรัพย์รับโชคให้ได้รับโชคลาภมากมายเงินทองไหละมาเทมาค่ะโดยทางวัดจะเปิดรับเจิมมือเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9:30 นถึงบ่าย 2 โมงนะคะข่าวบูชาครูในการเจิมมือเนี่ยตามกำลังศรัทธานะคะแต่สำหรับใครที่ทำบุญที่สำคัญคือหากใครเจิมมือแล้วห้ามหยิบจับขโมยสิ่งของของทำบุญ100 บาทพระอาจารย์ก็จะให้เงินขวัญถุงที่เป็นแบงค์20แอร์แล้วก็ลงยันให้เราด้วยนะคะคนที่ทำบุญไม่ถึง100ไม่ได้เงินขวัญถุงนะคะหลังจากเจิมมือเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไปทำบุญหนุนดวงกันหน่อยค่ะขอชวนเพื่อนๆนะคะไปร่วมทำบุญบูรณะอุโบสถทำการถวายหลังคาอุโบสถและอานิสงส์ในการมุงหลังคาอุโบสถจะส่งผลให้เราทำงานที่ใหญ่โตได้สำเร็จโดยง่ายไม่มีอุปสรรคมีแต่สิ่งดีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตมีบริวารที่ดีมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข เสร็จแล้วหากใครไม่รีบด้านล่างมีมุมสวยๆถ่ายรูปและมีปลาคาร์ฟสวยๆให้ดูด้วยนะคะ ไม่ร้อนกายร้อนใจเหมือนดั่งที่หลังคาคอยคุ้มแดดคุ้มฝนให้แก่ผู้คนที่มาปฏิบัติธรรม ไม่มีคนคิดปองร้ายจะไม่ขาดแคลนปัจจัยสี่เกิดชาติไหนสาธุสาธุร่วมกันนะคะ